หมวดหนึ่งหัวใจสำคัญตรงนี้นะครับความมุ่งหมายหนูเขียนว่าคือวัตถุประสงค์ของการจัดการศึกษาให้ถึงหนูผ่านไปโรงเรียนอนุบาลมหาสารคามเขียนที่หน้าประตูโรงเรียนเลยว่า ความรู้คู่คุณธรรม ข้อสอบเขาว่าความรู้คู่คุณธรรมที่ประตูโรงเรียนหรือคำขวัญของโรงเรียนต่างๆนั้นสอดคล้องกับข้อใดในพรบการศึกษาแห่งชาติ มันคืออะไรครับ อยากให้เด็กเป็นก็คือความมุ่งหมาย โรงเรียนบ้านโนนคิกกิ้งกีฬาดีกีฬาเด่นเน้นกีฬาบ่ายสามซ้อม ถ้วยบ่ได้จักใบ เด็กน้อยเดือนพฤศจิกาพากันไปสอบโรงเรียนต่างๆเสียงชิงเสียงกองขึ้นท้ายรถ ธงเขียวธงแดงปลิว แม่อุ้ยข้างๆกำลังเกี่ยวข้าวดออยู่อะไรบ้างเมื่อนี้เด็กน้อยพาคู่ไปกินเหล้าใส่น้อ เห็นไหมเพราะว่าไม่ได้ถ้วย ฉะนั้นนะครับเราก็ต้องบอกว่า สิ่งที่ประเกิดความขวัญของโรงเรียนต่างๆเนี่ย มีวินัยใฝ่เรียนรู้ อะไรก็แล้วแต่นี่คือสอดคล้องกับความมุ่งหมายนะ จำไว้ นะครับต่อไปครับ หน้า13หลักการจัดการศึกษา นี่หนูหลักการจัดการศึกษามีอยู่3หลัก1เป็นการศึกษาตลอดชีวิตสำหรับประชาชน ก็คือมันไม่หยุดนิ่งเรารู้อยู่แล้วนะไม่ต้องอธิบายเยอะ2เนี่ยวงกลม1ตลอดชีวิต2มีส่วนร่วม มีส่วนร่วมยังไง ต้องให้หลายคนมาจัดลำพังครูสอนในโรงเรียนโอเคไหม ไม่โอเคนะต้องคนอื่นด้วยต้องมีกรรมการโรงเรียนมาเกี่ยวข้องด้วยเห็นไหมเยอะแยะ นะครับ3เนี่ย การศึกษามันต้องพัฒนาไปเรื่อยๆสมัยผมเรียนคนไทยอพยพมาจากประเทศจีน แต่ตอนเราเรียนตอนนี้ไม่ได้ว่าอพยพเราก็อยู่ที่นี่แหละ อยู่บ้านหันเชียงเหียนนี่แหละ อ้าวต่อไป หลักการจัดการศึกษา ข้อ3เห็นไหมครับต้องอธิบายกระบวนการจัดหาต้องยึด6หลัก1เอกภาพด้านนโยบายหลากหลายปฏิบัติทำไม3จังหวัดชายแดนภาคใต้ จังหวัดเชียงรายจังหวัดมหาสารคามต้องเรียนภาษาไทย นี่มันต้องเป็นเอกภาพ ไม่ใช่คนสารคามไปขายมะพร้าวอยู่ที่กรุงเทพคนอุบลไปซื้อ ถามว่า พร้าวใบเท่าไหร่ มะพร้าวหน่วยเท่าไหร่นะเพิ่นอยากเว้าละบ่อยากเว้าเล่า พร้าวใบเท่าไหร่คนสารคามก็ตอบว่าใบไม่ขายหานทิ้งคิดว่าเขาจะซื้อใบมะพร้าวไม่เกี่ยวอะไรเลยนะ โอเคซื้อคนถามซื้อก็ไม่ถูกเอกภาพด้านนโยบายต่อไปกระจายอำนาจเขาไม่สนใจนะมีมาตรฐาน ส่งเสริมครูระดมทรัพยากรแล้วก็มีส่วนร่วมอันนี้ก็ไม่มีปัญหานะ หมวด2เป็นสิทธิ นะครับสิทธิทางการศึกษาเห็นไหมครับผมบอกแล้ว รัฐธรรมนูญเคยบอกว่าจัดการศึกษาต้องให้คนมีการศึกษาขั้นพื้นฐานไม่น้อยกว่าตอนนั้นรัฐธรรมนูญก็บอกว่าการศึกษาภาคบังคับใช่ไหมครับ12 ปี แต่ว่าตอนนี้เขาจัดยังไง1วงกลมว่าทั่วถึง 2เนี่ยมีคุณภาพ 3ไม่เก็บค่าใช้จ่ายนะข้อ2ดูนะคนพิการและด้อยโอกาสจัดยังไงจัดเป็นพิเศษ จัดเป็นพิเศษเห็นไหมครับข้อความสุดท้ายของข้อ2สำหรับคนพิการล่ะ เฉพาะคนพิการ ไม่เกี่ยวกับด้อยโอกาสข้อ3เนี่ย จัดตั้งแต่แรกเกิดหรือพบความพิการ นะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายจนถึงปริญญาตรี ใครอยากเรียนฟรีถึงปริญญาตรีไหมต่อไปครับแล้วคนเก่งล่ะเก่งพิเศษ ข้อ4เก่งพิเศษล่ะ จัดให้ รูปแบบที่เหมาะสมกับเขา